ดีไซน์สวยประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ตกแล้ว 23 กิโลต่อลิตรครับ รถเล็ก ๆ อย่างนี้ก็จริง แต่ขับสนุกมากๆ เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วทั้ง 4 เส้นนะครับ ของเดิมนะครับ ได้เปลี่ยนได้ตกแต่งมาเป็นเบาะแดง เป็นเบาะหนังแบบนี้เรียบร้อยสภาพเบาะแถวที่2เนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลย ริ้วรอยรอบคันแทบไม่มีเลย ตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิม 100%แน่นอน วันนี้โอมมีรถมาแนะนำ1คันครับ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ และที่สำคัญดีไซน์สวยประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ตกแล้ว 23 กิโลต่อลิตรครับ กับเจ้า MAZDA 2 1.3 Skyactiv เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 93 แรงม้า โอมบอกเลยว่ารถเล็ก ๆ อย่างนี้ก็จริง แต่ขับสนุกมาก ๆ มาดูตัวรถกันครับ ตัวรถไมโทนสีขาวแบบนี้เลยครับ เป็นสีพิเศษของ Mazda ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้านะครับ ดีไซน์ของคูโดดีไซน์นะครับ และตัวไฟตัวนี้นะครับ ไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED แล้ว ไฟหน้าแบบอัตโนมัติ และที่สำคัญนะครับ ปัดน้ำฝนก็ได้แบบอัตโนมัติมาด้วย ด้านข้างของตัวรถนะครับ เป็นล้อขนาด 16 นิ้ว โอมบอกเลยว่าทางบอยรถบ้านเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วทั้ง 4 เส้นนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ LED แบบนี้มาให้เลยนะครับ มือจับนะครับของตัวรถจะได้เป็นแบบ keyless เรียบร้อย เดี๋ยวโอมพาไปดูภายในกันครับ ภายในเจ้าของเดิมนะครับ ได้เปลี่ยนได้ตกแต่งมาเป็นเบาะแดง เป็นเบาะหนังแบบนี้เรียบร้อย สภาพสวยงามมากๆ สภาพดีมากๆ มาดูด้านออปชันกันครับ ตัวนี้นะพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะครับ มี cruise control มาให้ด้วยนะครับ มีหน้าจอ touch screen นะครับ ตัวหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อกล้องหลังเรียบร้อย ระบบเกียร์เป็นออโต้และตัวนี้เล่นได้ทั้ง 2 ระบบ เล่นได้ทั้งหมดเกียร์ออโต้และระบบเกียร์ manual ด้วย ในส่วนของความปลอดภัย MAZDA 2 คันนี้นะครับ ให้ดิสเบรกคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังจะเป็นแบบดำนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวรถด้านหลังกันครับ ใครมองว่า MAZDA 2 เป็นรถสไตล์รถเล็กนะครับ มองแคบนะผมบอกเลยไม่แคบอย่างที่คิดนะครับ ด้านหลังนะสามารถนั่งได้ถึง 3 คนเลยนะครับ แบบนี้สบายๆเลย แล้วสภาพเบาะหนังนะผมบอกเลยว่าเบาะแถวที่2เนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลย ตัวเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับได้แบบ 60-40 ด้วยลูกค้าสามารถวางสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดนะ เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายรถกันครับ พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าให้มาพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับเก็บได้อีกนะครับ ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวรถนะครับริ้วรอยรอบคันแทบไม่มีเลยแล้วผมบอกแล้วว่าคันนี้ได้เป็นสีพิเศษ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าสีเพิ่มด้วยตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับริ้วรอยรอบคันแทบไม่มีเลย และที่สำคัญร้านบอยรถบ้านครับการันตีให้แล้วว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิม 100%แน่นอน และรับประกันเลขไมล์แท้ คันนี้นะเลขไมล์ผ่านการใช้งานมาแค่ 50,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ได้ฝากระโปรงเดิมเลยครับ ฝากระโปรงโรงงานและที่สำคัญเป็นสีเดิมจากโรงงานด้วย ฝากระโปรงยังไม่เคยเก็บสีครับ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะ ตัวนี้ยังไม่เคยถอดยังไม่เคยเก็บสี คันนี้ได้โครงสร้างเดิม 100%แน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถที่ใช้งานสักหนึ่งคันนะ อยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ และมีความสปอร์ตเท่ๆแบบนี้นะ ใช้งานได้ง่าย ออปชั่นจัดเต็มแน่นอน และที่สำคัญพอเป็นมือ 2 แล้ว ราคาจับต้องได้ครับ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาท ถ้าลูกค้าดูเป็นจัดไฟแนนซ์ค่างวดอยู่ที่ 6,000 ตลอดอายุสัญญาในการผ่อน ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากจะออกรถที่บอยนะ ไม่ยากเลยครับ เรามีเจ้าที่บริการทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย มีจัดส่งรถทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้อยู่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม อยากได้รูปภาพเพิ่มเติม สามารถทักหาโอมได้เลยครับ